ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการสื่อภาษาอังกฤษเพื่อการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ของนักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่นค่ะ โดยโครงการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ทราบและเข้าใจคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้ในรหัสวิชา LSM 11167 การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ซึ่งวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่น ได้เปิดสอนในรหัสวิชาดังกล่าว ที่มีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการและกิจกรรมต่างๆ มีตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ซึ่งรหัสวิชานี้มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นจำนวนมาก และยากต่อการจดจำของนักศึกษา ดังนั้นทางวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนจึงมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำสื่อการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องเฉพาะการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน เพื่อให้นักศึกษาชั้นปีที่ 1 และนักศึกษาชั้นปีอื่น ๆ ได้เตรียมความพร้อมก่อนเรียนหรือทบทวนระหว่างเรียนค่ะ ก่อนอื่นพี่ๆขอแนะนำสมาชิกกลุ่มมีดังนี้ค่ะ มีนางสาวนภัทธิดีไวว่อง นางสาวสุนิสาคิดการ นางสาวณัฐนันท์บุญมาก นางสาวนพมาศจันทนา นางสาววลิสาสายสร้อย นางสาวพิมจุธาอ่อนวิจารณ์ นางสาวธัญลักษณ์ราชธานี นางสาววสุชนวายบุตร และนางสาวพิมนาราประสบธนานันท์ค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาคำศัพท์นะคะ รบกวนน้องๆ ช่วยสแกน QR Code e-book Logistics Vocabulary ให้พี่ๆ ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวณัฐนันท์บุญมาก หรือพี่แพมนะคะ วันนี้จะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษโลจิสติกบทที่ 1 ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ ก่อนอื่นพี่ขอรบกวนให้น้องๆ สแกน QR code เพื่อทำแบบทดสอบก่อนเรียนให้พี่ด้วยนะคะ Air Transport Air Transport การขนส่งทางอากาศ ยกตัวอย่างเช่น Air transport is often used for high value items, ensuring their safety during transit. การขนส่งทางอากาศมักใช้สำหรับสินค้าที่มีมูลค่าสูง เพื่อรับประกันความปลอดภัยระหว่างการขนส่ง Airway Bill Airway Bill ใบตราส่งสินค้าทางอากาศ ยกตัวอย่างเช่น The Airway Bill serves as a receipt and contract between the shipper and the airline. ใบส่งสินค้าอากาศทำหน้าที่เป็นใบเสร็จและสัญญาระหว่างผู้ส่งสินค้าและสายการบิน Assembly Assembly การประกอบ หรือการรวมชิ้นส่วนต่างๆ เช่น การประกอบโทรศัพท์มือถือ ยกตัวอย่างเช่น The assembly line is organized to improve efficiency and speed up production. สายการประกอบถูกจัดระเบียบเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพและเร่งกระบวนการผลิต Bill of Lading Bill of Lading ตัวย่อ BL ใบตราส่งสินค้าทางเรือ ตัวอย่างเช่น The Bill of Lading acts as a receipt for the goods and serves as contract between the shipper and the carrier. บิลของการขนส่งทำหน้าที่เป็นใบเสร็จสำหรับสินค้า และทำหน้าที่เป็นสัญญาระหว่างผู้ส่งสินค้าและผู้ให้บริการขนส่งค่ะ Bonded Warehouse Bonded Warehouse คลังสินค้าทัณฑ์บน ตัวอย่างเช่น A bonded warehouse is a secure facility where imported goods can be stored without paying duty until they are cleared by customs. คลังสินค้าบอนด์คือสถานที่ปลอดภัยที่สามารถจัดเก็บสินค้านำเข้า รวมถึงไม่ต้องชำระภาษี จนกว่าจะได้รับการตรวจสอบโดยศุลกากรค่ะ Booking Confirmation Booking Confirmation เอกสารยืนยันการจองระวาง ยกตัวอย่างเช่น Always check your booking confirmation to ensure that all information is accurate before shipping. ควรตรวจสอบการยืนยันการจองของคุณเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลทั้งหมดถูกต้องก่อนการจัดส่งค่ะ Break even point Break even point จุดคุ้มทุน ยกตัวอย่างเช่น Understanding the break-even point helps business make informed pricing and investment decision. การเข้าใจจุดคุ้มทุนช่วยให้ธุรกิจสามารถตัดสินใจเกี่ยวกับการตั้งราคาและการลงทุนได้อย่างมีข้อมูลค่ะ Carbon Footprint Carbon Footprint ปริมาณของก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกมาจากการผลิต ยกตัวอย่างเช่น Reducing carbon footprints in logistics minimize environmental impacts through efficient routes, clean energy, and eco-friendly packaging. การลดคาร์บอนฟุตปรินท์ในโลจิสติกส์ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยเส้นทางที่มีประสิทธิภาพ พลังงานสะอาด และบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ Co-loader Co-loader ตัวแทนโหลดสินค้า ยกตัวอย่างเช่น A co-loader consolidates shipment from multiple clients to optimize container space and reduce costs. Co-loader จะรวมสินค้าจากลูกค้าหลายราย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พื้นที่คอนเทนเนอร์และลดต้นทุนค่ะ Communication Communication การติดต่อสื่อสาร ยกตัวอย่างเช่น Clear communication helps prevent misunderstanding in the supply chain process. การสื่อสารที่ชัดเจนช่วยป้องกันความเข้าใจผิดในกระบวนการห่วงโซ่อุปทานค่ะ Consignee Consignee ผู้รับตราส่ง ยกตัวอย่างเช่น The consignee is the person or company designated to receive the shipment at the destination. ผู้รับสินค้าคือบุคคลหรือบริษัทที่ได้รับการแต่งตั้งให้รับสินค้าที่ปลายทางค่ะ Container ships Container ships เรือขนส่งด้วยระบบตู้คอนเทนเนอร์ ยกตัวอย่างเช่น Container ships are designed to carry large quantity of cargo efficiently across oceans. เรือคอนเทนเนอร์ได้รับการออกแบบมาเพื่อขนส่งสินค้าจำนวนมาก อย่างมีประสิทธิภาพข้ามมหาสมุทรค่ะ Cost Analysis Cost Analysis หรือการวิเคราะห์ต้นทุน การวิเคราะห์ต้นทุนในการผลิตและจัดจำหน่าย ยกตัวอย่างเช่น Cost analysis helps identify the most cost-effective transportation methods for shipping goods. การวิเคราะห์ต้นทุนช่วยระบุวิธีการขนส่งที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับการจัดส่งสินค้าค่ะ Cross docking Cross docking หรือการขนส่งข้าม การขนส่งที่ไม่ต้องเก็บสินค้าในคลัง เช่น การรับและส่งสินค้าในวันเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น Cross docking is particularly useful for perishable goods that need quick การข้ามการจัดเก็บเป็นประโยชน์โดยเฉพาะสำหรับสินค้าที่เน่าเสีย ซึ่งต้องการการหมุนเวียนที่รวดเร็วค่ะ Customer Customer ลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น Customer satisfaction is key in logistics ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นกุญแจสำคัญในโลจิสติกส์ค่ะ Customer feedback Customer feedback หรือข้อเสนอแนะแบบลูกค้า ความคิดเห็นของลูกค้าเกี่ยวกับสินค้าและบริการ ยกตัวอย่างเช่น Acting on customer feedback can enhance satisfaction and foster long-term loyalty การดำเนินการตามข้อเสนอแนะแก่ลูกค้า สามารถเพิ่มความพึงพอใจ และส่งเสริมความภักดีในระยะยาวค่ะ Customer Relationship Management Customer Relationship Management ตัวย่อ CRM การบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า หรือการจัดการข้อมูลและความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Customer Relationship Management Systems help business track interaction with clients to enhance service ระบบการจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้า ช่วยให้ธุรกิจติดตามการติดต่อกับลูกค้าเพื่อปรับปรุงบริการค่ะ Customer Service Customer Service การบริการลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น Good customer service help build strong relationships with clients. บริการลูกค้าที่ดีช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับลูกค้าค่ะ Custom Customs ศุลกากร ยกตัวอย่างเช่น Customer clearance is a crucial step in the shipping process, ensuring that goods can be legally imported. การเคลียร์ศุลกากรเป็นขั้นตอนที่สำคัญในกระบวนการจัดส่ง เพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าสามารถนำเข้าได้อย่างถูกกฎหมายค่ะ Cycle time Cycle time หรือเวลาในการผลิต เวลาที่ใช้ในการผลิตสินค้า ยกตัวอย่างเช่น Reducing cycle time in the production process can lead to faster delivery and increase customer satisfaction การลดเวลาการผลิตในกระบวนการผลิตสามารถนำไปสู่การจัดส่งที่รวดเร็วขึ้นและความพึงพอใจของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นค่ะ ฟังจบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะ พี่ขอรบกวนน้องๆ สแกน QR Code เพื่อทำแบบประเมินความพึงพอใจ หรือแสดงความคิดเห็นให้ด้วยนะคะ และขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป และมีอีกหลายๆคำศัพท์ที่น้องๆอาจจะยังไม่เคยรู้ ที่สามารถใช้ในการเรียนและการทำงานได้ในอนาคตอีกด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ